โอเคต่อไปบ e วบอย boy บวยบวยบอยบวย b อยอ่านยากจริงป้องกันดีหกฟุตหกดังดังโอเคอันนี้ดังไปกันบ o y บ o ย อะไรนะชูชีพแบบเอาไว้ป้องกันริมหาดป้องกันคนจมน้ำริมหาดหรือเปล่านักกู้ชีพ เหมือนมีแรงดูดจากบุยบุยให้หนืดหนืดยังไงสักคนเออห้าแต้มแล้ว sway. way. Oh. Oh, okay, เท่ากันหเอาชุดไป6แต้มเป็น8โอเค8ต่อ7 สิบเอ็ดต่อเก้าอ้าไม่ได้รีบอลหรอบ What's there? defense is pretty simple just keep your man in front of you it's a

Yes, it. Ignore the out. Oh, They're playing hot potato with the rock. Oh, Shooter's เปล่านึกว่าบล็อกได้เป็นเปล่า <c oughs> เรียบร้อยบยบอยๆชะนะฝ่ายยีต่อ17ค่ะ ติดตามคู่ต่อไปนะ